สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับช่องหนุ่มนาโซ่ครับ เมื่อนี้หนุ่มนาโซ่มาอัปเดต บ้านหลังใหม่ บ้านเก่า รีโนเวทใหม่ จากสองชั้นตัดลงเหลือชั้นเดียวครับ ตอนนี้มาทาสีแล้วก็กั้นห้อง เสร็จเรียบร้อย ใช้เวลาเกือบยี่สิบวัน ขอบหน้าต่างก็จะทาด้วยสีขาว นี่ในห้อง ห้องก็จะมืดๆหน่อย ใช้ผ้าม่านเดิม เดี๋ยวเหลืองานฝ้า เดี๋ยวก็จะทำฝ้า แต่จ้างช่างมาทำ นี่ห้อง ขนาดสามเมตรคูณสามเมตรหกสิบ สองห้องครับ ทำเองหมดเลยครับทาสีก็ประมาณหมื่นกว่าบาท หมื่น สามหมื่นสี่ค่าสี ค่า ซื้ออุปกรณ์มากั้นห้องก็หมื่นสี่ หนึ่งหมื่นสี่พันบาท ใช้เป็น แผ่นยิปซัม เก้ามิล นี่ก็เป็นครัวครับ ครัว ครัวนี่ทำทาสีตัวนี้ จะได้ไม่เลอะ ห้องน้ำ
บ่ก็หูกระเบื้องเขาเนาะเขาเฮ็ดหูงามงาม
อืม
โอ้จักดี
เรียบร้อยครับ นี่ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ